เทศกาลสงกรานต์ 2564 ที่จะถึงนี้ ประชาชนสามารถใช้เส้นทางเลือกไปสู่ภาคอีสานได้ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการเดินทางกลับภูมิลำเนา โดยเส้นทางเลือกภาคอีสานมี 3 เส้นทาง ดังนี้ 1. ถนนพหลโยธิน เลี้ยวขวา 3 แยกพุแค เข้าถนนพุแคหล่มสัก ทางหลวงหมายเลข 21 เลี้ยวขวาแยกม่วงค่อม เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 2256 หรือเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข 205 เพื่อเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 201 ไปยังจังหวัดชัยภูมิ 2. เส้นทางกรุงเทพจังหวัดฉะเชิงเทราและใช้ทางหลวงหมายเลข 304 อำเภอพนมสารคาม อำเภอกบินบุรี อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอปักธงชัย มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา 3. เส้นทางกรุงเทพไปยังจังหวัดสระแก้ว อรัญญประเทศ อำเภอตาพระยา อำเภอโนนดินแดง อำเภอละหานทราย เข้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งนี้ยังเปิดเส้นทางมอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอิน โคราช ในช่วงทางยกระดับลำตะคองสีคิ้ว ให้ประชาชนใช้ระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 เมษายน ซึ่งจะเปิดให้ใช้เส้นทางเดินรถแบบทางเดียว ขาออกในระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 เมษายน และขาเข้าในระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 เมษายน โดยจำกัดความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อเป็นการระบายความหนาแน่นของการจราจรในเส้นทางหลัก สอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนสอบถามเส้นทาง กรมทางหลวง 1586 ตำรวจจราจร 1197 ตำรวจทางหลวง 1193 หรือ Facebook ตำรวจทางหลวง และ Line @highway1193 ห่วงใยทุกชีวิตเป็นมิตรทุกเส้นทาง ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ